วันนี้เวลา 18:26 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร ในการนี้พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎและผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ สำหรับอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเป็นอาคารอเนกประสงค์ที่กองทัพบกโดยกรมแพทย์ทหารบกศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้าและโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ใช้เวลาก่อสร้าง 5 ปีตั้งอยู่เคียงข้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นศูนย์การรักษาพยาบาลที่ทันสมัยครบวงจรรองรับการตรวจรักษาผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นและเพื่อให้ข้าราชการทหารและครอบครัวตลอดจนประชาชนได้รับการดูแลรักษาที่มีมาตรฐานทัดเทียมระดับสากล โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณในการจัดสร้างอาคารซึ่งมีขนาด 19 ชั้นพื้นที่ใช้สอยกว่า 97,000 ตารางเมตรสามารถรองรับผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกว่า 400 เตียงเป็นอาคารรักษาพยาบาลที่ทันสมัยมีเทคโนโลยีและวิทยาการทางการแพทย์ที่ก้าวหน้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังชั้น 19 ของอาคารทอดพระเนตรนิทรรศการการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรทั้งด้านการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรรวมถึงด้านการแพทย์และการสาธารณสุขจนเป็นที่ยอมรับจากนานาประเทศรวมทั้งนิทรรศการประวัติและความเป็นมาในการจัดสร้างอาคารและความเป็นเลิศทางการแพทย์ของ 4 ศูนย์ ภายในอาคารได้แก่ศูนย์อุบัติเหตุและเวชศาสตร์ฉุกเฉินตั้งอยู่บริเวณชั้นหนึ่งมีความกว้างขวางรองรับผู้ป่วยได้มากขึ้นสามารถดูแลผู้ป่วยในหน่วยเวชศาสตร์ความดันบรรยากาศสูงศูนย์หลอดเลือดสมองมีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการตรวจสมองขาดเลือดเฉียบพลันด้วย CT Perfusion เพื่อตรวจแยกสมองที่ขาดเลือดและส่วนที่ยังไม่ขาดเลือดนำไปสู่การรักษาด้วยการเปิดหลอดเลือดรวมทั้งการผ่าตัดสมองด้วยหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดสมองตัวแรกในเอเชียแปซิฟิก ศูนย์ส่องกล้องระบบทางเดินอาหารโดยการส่องกล้องกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ที่สามารถให้การรักษาด้วยการตัดเนื้องอกออกผ่านการส่องกล้องในคราวเดียวกันและศูนย์เวชศาสตร์ทหารสาธิตการดูแลผู้ป่วยจากการรบเชิงยุทธวิธีบูรณาการด้วยเทคโนโลยีทั้งอุปกรณ์และยุทโธปกรณ์ภายใต้ทรัพยากรที่จำกัดและสถานการณ์ที่ยากลำบาก นอกจากนี้ยังมีศักยภาพในการรองรับผู้ป่วยจำนวนมากในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงพยาบาลได้ปรับพื้นที่ชั้น 4 ของอาคารเป็นโรงพยาบาลสนามความดันลบ รองรับผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน 100 เตียงได้อย่างรวดเร็ว ทำให้โรงพยาบาลมีขีดความสามารถในการดูแลผู้ป่วยจำนวนมากในสถานการณ์ที่ประเทศต้องการความร่วมมือทางด้านสาธารณสุข และยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ของแพทย์พยาบาลและสหสาขาวิชาชีพ อันจะเป็นประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป